ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
อดีตผู้ว่ากทมกับไอเดียเจาะถนนพระราม 2และเพชรเกษมวางกระสอบทรายเพื่อลดน้ำจากคลองมหาสวัสดิ์เพื่อกู้วิกฤตมวลน้ำมหาศาลวิ่งโจมตีฝั่งตะวันตกพร้อมกับจุดยืนคิดแล้วต้องทำทันทีก่อนทุกอย่างจะสายเกินแก้ภารกิจนี้จะเป็นอย่างไรจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นหรือไม่ร่วมค้นหาคำตอบกับดร.พิจิตต รัตตกุลผู้อำนวยการศูนย์ภัยพิบัติเอเชีย อดีตผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดี
ครับ
พิจิตรครับสวัสดีครับ
ครับคุณกนกครับคุณโสพลครับ
สวัสดีครับ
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 เป็นผอ.ศูนย์อะไรนะฮะ
เตรียมความพร้อมภัยพิบัติของเอเชียครับครับ
อ๋อนี่แหละฮะ
เป็นองค์กรระหว่างประเทศตั้งมา 20 กว่าปีแล้วครับ
ครับท่านเป็น
โดยสหประชาชาติเป็นคนตั้งขึ้นมา
โอ้โหนี่ฮะซึ่งความจริงเนี่ยบิ๊กแบ็กที่มีปัญหากันอยู่ตอนนี้เนี่ยก็
ครับ
ท่านพิจิตรนี่แหละฮะเป็นผู้ที่ไป
ต
ดูไปัทำ
วปัญหา
ไม่ใช่ เป็นผู้ริเริ่มนะฮะวันนี้ก็มีปัญหากันอยู่เดี๋ยวทางกทมก็จะไปจัดการนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยภาพรวมของน้ำท่วมโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่าฝั่งธน ยังแย่อยู่ท่านพิจิตรมีแนวความคิดยังไงหรือว่าทำไมถึงตรงนั้นมันยังแย่อยู่
ที่แผนที่เนี่ยนะครับถ้ามาดูฝั่งธนเนี่ยตรง ด้านเหนือของฝั่งธนตลอด มีคลองขวางอยู่
ฮะ
เรียกว่าคลองมหาสวัสดิ์นะครับ
ครับ
แล้วก็ข้างล่างคือพื้นที่ฝั่งธนทั้งหมด
อืม
ข้างบนในคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยวิ่งจากซ้ายมาขวาเหมือนกับเป็นหมวกใบใหญ่เลยนะครับ
อืม อืม
คลองเนี่ยแต่ก่อนมีคันซีเมนต์สูง 2.50 เมตรอยู่
ครับ
แล้วก็ที่ผ่านมา3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ น้ำจำนวนมากเนี่ยไหลเอ่อล้นคันซีเมนต์นี้เข้ามาในฝั่งธนบุรี
สูงกว่า2.50 เมตร
ครับเพราะฉะนั้นน้ำในฝั่งธนบุรีทั้งหมดที่อยู่ในวันนี้คือน้ำที่มาจากคลองมหาสวัสดิ์นั่นเอง
ที่เอ่อล้นข้ามมา
ที่เอ่อล้นข้ามมาคุณโสพลครับ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เอ่อล้นเข้ามาในบางช่วงที่เกิดความเสียหายขึ้นเนื่องจากว่า ระดับต่ำลงแล้วก็ดินทรุด เพราะว่าอันนี้สร้างขึ้นมาประมาณเกือบ10 กว่าปีแล้วตั้งแต่สมัยที่ผมช่วยงานอยู่ที่นั่นนะครับ
ครับ
ก็มีประมาณ7 กิโลด้วยกัน จาก15 กิโลมีอยู่7 กิโล
อืม
ที่ต้องเสริมด้วยกระสอบเล็กละคราวนี้ไม่ใช่ big bag ละนะครับเป็น small bag ละเพราะว่าถ้าหากว่าไปทำ
อืม
big bag เนี่ยทำไม่ได้เพราะว่าคันเนี่ยมันเล็กมันแค่ประมาณ30 เซนเท่านั้นเอง
วางไม่ได้
เราต้องวางบนคันอีกที
ครับ
ครับ
อืม
วันนี้ครับวันเป็นวันที่3แล้วนะครับอันนี้ทำโดยล้วนๆโดยกทมเลยไม่ใช่สปภ.มาช่วยนะฮะ
อ่า
ก็ใช้คนประมาณ300 คน ผมก็ไปตรวจงานอยู่ทุกวันนะครับก็ปรากฏว่าคืบหน้าไปขณะนี้ได้ประมาณ5กิโลแล้วเหลืออีก2กิโลถ้าเปิดเราเย็บตรงนี้ติดสนิทเรียบร้อยนะครับน้ำก็จะไม่ลงมาฝั่งธนมาเติมอีก
อืม
ก็น้ำที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะก็ต้องหาทางจัดการเอา
อืม อืมอืม
ก็ต้องสูบออกระบายออกไป
ต้องสูบออกระบายออกปัดออกทางแก้มลิงล่างสุดเลยนะครับ หรือไม่ก็ออกทางประตูน้ำภาษีเจริญทางด้าน กลางเพื่อสูบออกที่แม่น้ำเจ้าพระยาไปนะครับวิธีการอย่างเงี้ยก็จะทำให้เราอาจจะ
อ่า ครับ ครับ
เกิดความเสียหายต่อถนนพระราม2น้อยลงนะครับ
อ๋ออ๋อตัวนี้ก็ไปถึงพระราม2ด้วยใช่ไหม
ครับน้ำทั้งหมดเนี่ยฮะมันสุดท้ายมันจะไหลลงมาจากคลองเนี่ยนะครับมันก็จะไหลลงไปถึงถนนพระราม2เป็นนาสุดท้ายนะครับ
อ๋อ ใช่ ใช่ เพราะที่ท่วมฝั่งธนอยู่ตอนนี้แถวภาษีเจริญแถวเพชรเกษมมันก็จะไปพระราม2
ใช่ครับ
ไอ้น้ำตรงนี้ถ้าเราไม่อุดมันก็จะมาเติม
มันก็เติมมาเรื่อยเติมมาเรื่อยๆก็จัดการกับน้ำที่เข้ามาแล้วยาก
แนวคันซีเมนต์เนี่ยมีประมาณ15กิโลแต่ที่มันเป็นวิกฤตเนี่ย7 กิโล
ใช่ครับ 7 กิโล
แล้วตอนนี้ทำไปได้แล้วประมาณ5
ใช่ครับ
เหลืออีก2
ใช่ครับ
เหลืออีก2กิโลโอ
ครับครับ
ถ้าจัดการ7กิโลนี้ได้น้ำใหม่ไม่เติมเข้ามา
้
ครับ
ความจำเป็นที่จะต้องเจาะพระราม2และต่างๆก็จะน้อยลง
อาจจะไม่ต้องตัด
อืม
ถนนแต่พระราม2เนี่ยครับเราต้องระบายออกให้ลงข้างล่าง
ครับ
นะครับที่แก้มลิงสุดท้ายท้ายสุดเลยในการระบายออกยังไงโดยเร็วไม่ให้ท่วมที่บางบอนอยู่นานไม่ให้ท่วมที่ถนนเอกชัยที่อยู่ข้างบนนานก็คือครับก็คือต้องตะกุยคลองมันมีคลองอยู่8คลองด้วยกัน
ตอนนี้ท่วมอยู่
วิ่งใต้พระราม2วิ่งลอดใต้พระราม2นะครับตะกุยคลองมันซะ
ครับ
ปากตบชวาเปิดทางให้ดีขึ้นนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคต่างๆเนี่ยเปิดเอาไว้นะครับมีคลองเลนเปนคลอง
อืม อืม อืม
ลาดแก้วคลอง สนามชัย หลายคลองแถวๆนี้นะครับเปิดทางตะกุย
ครับ ครับ
เตรียมไว้ให้พร้อม
น้ำซะครับแล้วก็ไม่ต้องตัดได้
อืม
ถ้าเผื่อว่า หยุดน้ำข้างบนตะกุยคลองตรงนี้เราก็ไม่ต้องตัดพระราม2
ส่วนถนน340หรือว่า ถนนหมายเลข9กาญจนาภิเษกเขาจะไปเตรียมไว้ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรครับ
ก็ไม่เป็นไรฮะแต่การไปเตรียมไว้ตรงนั้นเนี่ยท่านพิจิตรฮะการไปกู้ถนน340กู้หมายเลข9กาญจนาภิเษกเนี่ยมันมีผลทำให้
ครับ
ชาวบ้านแถบไหนได้รับผลกระทบไหมฮะ
ผมไม่ได้ไปติดตามตรงนั้นโดยตรงนะครับว่ามีชาวบ้านส่วนไหนนะครับ
อ๋อฮะ ครับ
ไม่เหมือนกับตอนเรื่องบิ๊กแบ็กเนี่ย ที่เป็นหมวกฝั่งเหนือของกรุงเทพมหานคร มหาสวัสดิ์นี่เป็นหมวกใบใหญ่ของฝั่งธนบุรี
คลองมหาสวัสดิ์เนี่ย
นะครับ ไอตอนที่ตั้ง แนวของบิ๊กแบ็ก
ครับ
ฝั่งของกรุงเทพมหานครอันนี้เราก็ดูว่าผลเสียผลดีเป็นยังไงนะครับ
ครับ มีผลกระทบไหมตอนที่ตั้ง
ตอนนั้นเราคิดว่าเราจะไปตั้งตอนแรกเลยที่ริมคลองรังสิตเลยขึ้นไปเหนือสุดเลย
คลองเนี้ยที่ส่งน้ำมา
ครับ แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกทำไม่ได้เพราะน้ำลึกมาก นะครับเพราะว่าล่มไปแล้วตรงริมคลองนะครับเพราะว่าล่มไปแล้วตรงริมคลองรังสิตก็เลยถอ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 ยมาเรื่อยนะครับ
ฮะ
ก็จนถอยมาทั้งหมดลงใต้มานี่ประมาณ4กิโล
ครับ
นะครับลงจากคลองรังสิตอยู่นี่ถอยลงมานี่ประมาณ4กิโล ตรงนี้ครับที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยผมคิดว่าไหนๆมันมีปัญหาละตรงดอนเมืองเนี่ยนะครับเราเมื่อมันมีก็ต้องแก้
อืม อืม
นะต้องแก้ปัญหาก็คงไม่ต้องไปโทษชาวบ้านไม่ต้องไปโทษสำนักระบายน้ำไม่ต้องไปโทษสวพว่าใครวางแนวผิดแนวถูกยังไงชาวบ้านไปกรีดหรือไม่กรีดยังไง
ครับ ครับ
แก้วิธีการก็คือว่าหาทางในการที่จะ ไปสร้างอีกแนวได้ไหม นะครับติดคลองรังสิตเลย
เอาก็มันน้ำมันเยอะ
มันลึกไม่ใช่เหรอครับ
มันลึกก็ต้องก็อย่างที่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะถ้าเผื่อเรื่องง่ายเนี่ยมันก็
ก็ท่านบอก
ทำไปตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
คงแก้ไปแล้วนะครับ
คือตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วชาวบ้านก็มาทำลายตรงนี้เนี่ย
มันมีปัญหา อ่ะก็คิดแก้ใหม่
เราอย่าไปโทษเขาเราไปคุมชาวบ้านไว้อีกทีนึงใช่ไหมไปกั้นตรงนั้นเลยให้ชาวบ้านอยู่แนวหลังด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ ต้องพยายามทำได้ไหมต้องไปเช็คโดยด่วนวันนี้นะครับอาจจะต้องเอาเรือวิ่งมาจาก
อ๋อ
แพขนบิ๊กแบ็กมาจากรังสิตตรงไหนสักแห่งผมไม่ทราบละ
อืมอืมอืม
วิธีการ
แล้วลองทำดูว่าทำได้ไหม
แล้วลองดูวันนี้ไปดูซิว่าระดับน้ำยังต้องทิ้งบิ๊กแบ็กสัก3ชั้นไหวไหม
อืม
นะครับ เพราะมันลึกมามันเหมือนกับกลางทะเลสาบเลย
อืม
กลางทะเลเลยนะฮะตรงบริเวณริมคลองรังสิต
มันจะทันท่วงที
ยาก แต่ว่าเมื่อมัน
ยาก
ต้องลอง
มีปัญหาก็ต้องทำ
อืมอ่ะแล้วฝั่งตะวันตกที่บอกคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยที่บอกว่าถ้าเกิดเราไปทำตรงคันกั้นน้ำเพิ่มอีก7
ครับ
กิโลเนี่ย
ครับ
ตรงนั้นจะทำให้เกิดปัญหากับชาวบ้านที่อยู่ด้านเหนือไปอีกไหม
เออ เออ
ไม่ครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยพอเสริมกระสอบขึ้นไปบนคันเนี่ยนะครับ
ครับครับ
เสริมขึ้นไปประมาณ3ชั้น <coughs> ก็ประมาณ30เซนเท่านั้นเองนะครับแล้วน้ำก็เริ่ม
ครับ
รินลงไหลลงลดลงนะครับในบริเวณในคลอง
ครับ
นะครับคลองอยู่เนี้ยนะฮะเราก็มีแนวกระสอบอยู่นี่
ครับ
นะแนวซีเมนต์อยู่แล้วอยู่นี่แล้วเราก็เสริมขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ
ครับแล้วเสริมขึ้นมา ครับ
ตรงนี้น้ำเริ่มลดลง
อืม
น้ำเริ่มลดลงเพราะว่า เราสูบออกที่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยระดับต่ำ
ครับ
2 วันนะครับแล้วก็มันเพิ่มขึ้นมาประมาณ30เซนเท่านั้นเอง
อืม
ตรงนี้เขาก็ ไม่รู้สึกกระทบเท่าไหร่
ไม่ได้เดือดร้อนเพิ่ม
อืม
ไม่ได้เดือดร้อนเพิ่มครับ
อืม
อืม
จะมีก็คืออย่างที่เรียนตรงนี้มีชีตพายอยู่ประมาณสัก เกือบ20 เมตรได้ที่มีปัญหาคือใครไม่ทราบเอาชีตพายไปทำอะไรไว้ยังไม่เสร็จก็ไม่ทราบทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
ครับ อืม
และกระสอบเข้าไปก็ ไปทั้งกระสอบด้วยชีตพายด้วยชาวบ้านว่าอะไรกันแน่นะฮะอันนี้ก็ทำความเข้าใจกันครับ
และ 2 วันที่ผ่านมาที่ไปทำมาแล้ววันนี้วันที่3เนี่ยชาวบ้านเข้าใจดี
ไม่มีปัญหาเลยไม่มีปัญหาเลยครับ
อืม
กลับไปได้ ถ้าหากเราสวมหมวกใบใหญ่ใบนี้ให้กับฝั่งธนได้นะครับผมคิดว่า เราควบคุมปริมาณน้ำที่รินเข้ามาทางตอนเหนือนี่ให้น้อยลงได้เนี่ยเราจัดการน้ำที่เข้ามาแล้วเนี่ยได้ง่ายขึ้นเยอะ
ครับ
แต่ว่าน้ำที่เข้ามาทางคลองมหาสวัสดิ์ที่ท่านบอกเนี่ยมันสูงกว่าไอ้2.50 เมตรไหมฮะมันสูงอยู่แล้วนะ
สูงกว่าครับสูงกว่าครับสูงกว่า
เอาแล้วท่านทำไอ้ตรง7 กิโลนี้มันก็สูงกว่าอยู่ดีเนี่ย
ถ้าเราทำกระ7 กิโลแล้วมันก็จะกันน้ำเอาไว้ไม่เข้ามาจากคลอง
อ๋อ
นะครับขณะนี้น้ำในคลองเนี่ยมันสูงกว่า
ฮะ
ช่วงนี้นะครับอยู่ประมาณสัก20
อ่าอ่าอ่า
เซน30 เซน
อื
อ๋อหมายความว่าน้ำที่เข้ามาจากคลองมหาสวัสดิ์ที่เข้ามาเนี่ยมันเข้ามาตรงช่วง7
ม
กิโลนี้แหละ
ใช่ครับใช่ครับ
ตลอดแนว 15 กิโลเนี่ยมันจะเข้า
อ๋อ
มีเข้าอยู่ 7 กิโลครับ
มาตรงนี้อ๋อ
อีก8 กิโลไม่เข้า
ไม่ได้เข้ามา
ไม่เข้า
ฮะเพราะฉะนั้นชาวบ้านเขาก็รู้เขาเข้าใจ
ตรงนี้มันต่ำเลย
ผมเข้าใจว่าจะมีปัญหาเรื่องดินทรุดหรืออะไรสักอย่างทำให้
อ๋อ
กำแพงซีเมนต์เหล่านี้นะครับซึ่งสร้างเอาไว้ตั้ง10
อืมอืมอืม
กว่าปีแล้วล่ะที่ผมไปช่วยงานเข้านะฮะมันก็อาจจะมีปัญหา
อืม อืม
ทรุดลงไปนะครับ
อืม อืม
แต่ไม่น่าเชื่อคุณกนกคุณโสพลว่า
ครับ
น้ำที่เกินขึ้นมาประมาณ30 เซนแล้วล้นข้ามคันเข้ามาเนี่ยนะครับ ความยาว7 กิโลเนี่ยมันมีปริมาณมากถึงกระท่วมฝั่งธนได้
อืม
ถ้าไม่น่าเชื่อเลยเพราะว่ามันสะสมมันไหลเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยประมาณ3
อืม
อาทิตย์แล้ว
อืม
นะครับ แล้วก็ ถ้าเผื่อเราแก้ปัญหานี้ได้ก็ทุกอย่างก็จะเบาบางลงครับครับ
ดีขึ้น และน้ำจากคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยก็รับน้ำมาจากไหนแถวนนทบุรี
จากนนทบุรีครับ
นนทบุรีใช่ไหม
ครับบางบัวทอง
โอ้โหมันมาตลอดเวลานนทบุรีก็ยังไม่หายนะท่าน
ก็ยังไม่หายนะครับแต่ว่าวิธีการป้องกันของเขาเนี่ยผมว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับเขารับผิดชอบเขาดูแลในส่วนของการที่จะ
ทำไม
ไม่ให้พื้นที่ยุทธศาสตร์ ที่มีการคมนาคมการสัญจรเนี่ยท่วมคือถ้าการสัญจรท่วมเนี่ยมันแย่แล้วนะครับ
ครับ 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 ฮะ
ผมคิดว่าในหลักการการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเนี่ยนะครับเรื่องของยุทธศาสตร์เส้นทางยุทธศาสตร์ในเรื่องสำคัญก่อน
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็ เรื่องต่อไปก็คือต้องดูในบ้านคน ในชุมชนนะครับแต่ว่าเรื่องยุทธศาสตร์นี่ถ้าเผื่อเรากู้บ้านคนได้หรือกู้หมู่บ้านคนได้แต่ทางเข้าออกไม่ได้เ
อืม อืม ใช่ฮะ
จบ
ขาก็เข้าบ้านไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็
คือนนทบุรีเนี่ยในเขตเมืองเขตเศรษฐกิจเนี่ยยังใช้ได้
ใช่ครับ
ยังดียังใช้ได้เลยปากเกร็ดอำเภอเมืองเนี่ยนะฮะเพียงแต่ว่าบางบัวทองบางใหญ่เนี่ยยังอ่วมอยู่
ยังใช้ได้
ยังอ่วมอยู่ครับครับ
ยังอ่วมอยู่
อืม
ก้อนต่อไปที่จะมาอีก 3,600 ล้านเนี่ยครับหรือกำลังมาแล้วก็ไม่ทราบนะครับ
มาเรื่อยๆเนี่ย
ครับอีก 3,600 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย ผมเชื่อว่าจะไม่มีผลกระทบเท่ากับ ที่มาแล้ว
ก้อนนี้
ที่มาแล้ว
ครับครับ เพราะว่า
3,600 ล้านเนี่ยมันจะ มาที่ไหนฮะมาที่นนท์มาที่ปทุม
คือมันทั้งหมด
ตะวันออก
มา
มาประมาณ 9,000 กว่า นะครับ 9,000 กว่านี่มีประมาณ 6,000 อยู่ตามทุ่งตาม หนอง
ครับ
ตามเส้นทาง
3,000 3,600นี่
3,600 นี่ลงมาที่กรุงเทพมหานครที่เราต้องช่วยระบายออกไป ทะเล
มาทางไหนฮะท่านโดยส่วนใหญ่
ก็มาทางตะวันออก
มาทางปทุมนี่แหละฮะ
ครับมาทางตะวันออกของกทมเนี่ยประมาณสัก ผมว่าประมาณสัก2 ใน 3แล้วก็มาทางตะวันตกก็มาประมาณสัก1 ใน
อืม อีก1ใน 3
3นะครับ
ซึ่งท่านเชื่อว่าจะไม่สร้างปัญหา
ไม่สร้างปัญหาไปมากกว่านี้อีกแน่นอน
หนักกว่านี้ อืม
เพราะว่าในแง่ของการคำนวณของนักอุทกวิทยาเนี่ยครับก็บอกว่าอะไร พลังงานจลน์พลังงานสะผมก็ไม่เข้าใจนะครับ
เออเออ
มันมา คิดร่วมกับความเร็วของน้ำในก้อนแรกเนี่ยความเร็วของน้ำจะมากกว่าเยอะ เนื่องจากว่ามันเป็นที่แห้งๆ
ครับ
อืม
นะก็วิ่งพรวดเข้าไปเลยนะไอ้แต่
อ๋อ
อืม
นี่มีจ้อมแจมจ้อมแจมอยู่บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็อธิบาย
มีน้ำอยู่ด้วย
มวลน้ำต่อมามันจะไม่มาเร็วแล้ว
ผมฟัง ครับครับครับ
อ๋อ โอเคเออ
มันจะช้าและเมื่อมัน
ใช่ใช่
มวลน้ำช้า ปริมาณมันก็จะกระจายด้วย นะครับ มันไม่โหมมาเป็นที่เล็กๆเหมือนอย่างที่ตรง ที่บิ๊กแบ็กเนี่ยครับ ตรงนี้ทำไมความกว้างนี่แค่2 กิโลเองนะ
ครับ
คุณโหนงคุณโสพลนะ
ครับ
ครับ
2 กิโลกว่าๆเอง จากเหนือมาจากตะวันออกมาตะวันตก
ครับ
แต่ทำไมต้องอุดตรงนี้อ๋อเพราะตรงนี้เนี่ยครับมันเป็นยุทธศาสตร์ของน้ำแล้วเป็นที่ต่ำน้ำจากไหนจากไหนจากซ้ายจาก
อืม
มาหมด
ขวามาวิ่งลงช่องเนี้ย
อ
มาวิ่งลงช่องเนี้ยื
อ๋อ
ม
เพราะฉะนั้นก็เลย
อ๋อ
ต้องปิดตรงนี้
ต้องปิดตรงนี้
อืมอืมอืม
นะครับ ซึ่งปีหน้าเนี่ยเราต้องรู้แล้วล่ะว่า น้ำเขาชอบไปทางไหน
อืม
แล้วเขาไหลมายังไงนะครับทำแผนที่เตรียมเอาไว้
อืม
แล้วก็ไปทำการป้องกันเอาไว้และอีกไม่ใช่ปีหน้านะครับอีก9 เดือนนะครับมา
ก็จะมาอีกแล้ว
ครับ
ได้ใช้เลยขนาดนี้เลยฮะยังไม่ทัน
ไม่อยากให้มา
เพราะ
ปีเลย
เลยไม่อยากใช้เลย
อยากหมายความถึงว่ามันไม่ได้ใช้อย่างเดียวนะครับเราต้องเอาน้ำเก่าเนี่ยออกให้ทันก่อนด้วยที่ผมกลัวมากอีกอันนึงคือน้ำที่ขังเป็นกระเปาะกระเปาะหลังจากน้ำใหญ่ออกไปแล้วกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
น้ำที่ขังตามห้องแถวอาคารชุมชนลึกๆเป็นกระเปาะกระเปาะเนี่ย
ยังอิ่มๆอยู่เลย
ออกยากมากนะครับเพราะมันไม่เชื่อมกับอะไรและมีเป็นพันๆแห่ง
อืม อันนี้ต้องสูบอย่างเดียว
ต้องอย่างเดียวแล้วก็ต้องระดมการดูแลอย่างใกล้ชิดมิฉะนั้นแล้วอีก9 เดือนฝนมาเร็ว มันจะมาต่อเชื่อมกับพวกนี้เลย
จะหนักขึ้นอีก
ครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้เห็นภาพชัดเจนแล้วก็เห็นจุดอ่อนนะฮะของบ้านเมืองเราวันนี้ขอบคุณท่านพิจิตร
ครับ ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณอาจารย์
มากครับ
ครับคุณ
พิจิตรครับ
ขอบคุณ
กนกครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับคุณโสพลครับ
เราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาติดตามเป็นช่วงของข่าวกีฬากันบ้างอ๋อไม่ใช่สิ